โอเค สวัสดีครับ สวัสดีปีใหม่ สองพันยี่สิบหก นะครับผม ก็เข้าใจว่าช่วงนี้เนี่ย หลายๆคนก็มีการเอ่อนำเขาเรียกว่าสิ่งที่เรียนรู้ในปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ยมาแชร์ หรือว่าอาจจะเป็นการตั้ง New Year Resolution ของปี สองพันยี่สิบหก กันค่อนข้างเยอะเนาะ ผมก็อยากจะมาแชร์มุมมองสิ่งที่ผมได้เรียนรู้เนี่ยในปี สองพันยี่สิบห้า มาเหมือนกัน <laughs> ว่าทั้งปีเนี่ยได้เรียนรู้อะไรบ้าง ทั้งจากประสบการณ์ตรงของตัวเอง รวมถึงสิ่งที่ผมได้เรียนรู้จากเพื่อนๆ หรือว่าคนรู้จักไม่ว่าจะเป็นทางตรงหรือว่าทางอ้อมนะครับผม คอนเทนต์ที่ผมจะพูดในวันนี้เนี่ยจริงๆหลักๆมันคือเรื่องของการบริหารจัดการเวลานะครับ หรือว่า time management นั่นเองเอ่อจริงๆเนี่ยสิ่งที่เรียนรู้เนี่ยในปีนี้มีเยอะมากเลย แต่ว่าถ้าจะให้แบบพูดสรุปในคำเดียวเนี่ยมันคือเรื่องของ time management นะครับ ก็จริงๆเรื่องของ time management เนี่ยมันค่อนข้างสำคัญเนาะ เพราะว่าเวลาเนี่ยมันเป็นสิ่งที่มนุษย์ทุกคนเนี่ยมีเท่ากัน ในหนึ่งวัน หนึ่งวันของทุกคนเนี่ยมี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเหมือนกัน ในหนึ่งชั่วโมงมี หกสิบ นาที หนึ่งนาทีมี หกสิบ นาทีเหมือนกันเลย แต่ว่าจริงๆมาอาจอาจจะถ้าให้แฟร์ก็อาจจะพูดได้ว่าแต่ละคนเนี่ยอาจจะมี resource อย่างอื่นที่ไม่เหมือนกัน เนาะ เกิดมาบางคนอาจจะมี resource อย่างอื่นที่เยอะกว่าคนอื่น ซึ่งมันอาจจะทำให้เขาสามารถใช้ resource เนี่ยไปทำให้เขาทำสิ่งใดสิ่งหนึ่ง แล้วมันใช้เวลาที่น้อยกว่าได้ อ่า อันนี้ก็ก็เป็นสิ่งที่เป็นอยู่ใน อ่า อย่างเช่นมีเงินเยอะกว่าเนี่ยก็เอาไปซื้อเวลาได้ อันนี้ก็ อ่า ขอข้ามตรงนี้ไปนะ นะ ผมจะพยายามพูดถึงเรื่อง อ่ะ ด้วยเวลาที่ทุกคนมีอยู่เท่ากันเนี่ย เราจะทำยังไงให้เราสามารถบริหารเวลาของเราได้ดีที่สุดเนาะครับ ในมุมมองของผมแล้วกันเนาะ ก็จริงๆอย่างปัจจุบันเนี่ยผมเข้าใจว่าเรามีสื่อค่อนข้างเยอะนะ มันอาจจะทำให้เราค่อนข้าง distract หรือว่าดึง attention เราไปได้พอสมควร ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโซเชียลมีเดีย หรือว่าจะเป็นข่าวต่างๆที่มีโอ้โหเยอะมากเลยสมัยนี้ หรือว่าจะเป็นแบบสื่อต่างๆเนาะ Netflix เอ่อ พวก YouTube เอช บี โอ อะไรพวกนี้มันมันมีสตรีมมิ่งต่างๆที่มันมามาดึงความสนใจเราได้ไปค่อนข้างเยอะ ซึ่งผมก็ไม่ได้จะบอกว่าจริงๆเราไม่ห้ามไปดูพวกนั้นเนาะ จริงๆเราก็อาจจะสามารถแบบไปดูพักผ่อน relax ตรงนี้ได้ แต่ว่า เอ่อ เพราะผมก็ก็มีการ relax เหมือนกัน แต่ว่า ผมเชื่อว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยไม่ได้มานั่งจับเวลาหรือมานั่งดูหรอกว่าเราอะดูแต่ละแพลตฟอร์มไปนานแค่ไหนในแต่ละวัน แบบเราไถ TikTok ไปเยอะแค่ไหน เราไถ Facebook ไปนานแค่ไหน บางทีเผลอๆเราดูอีกทีเราอาจจะเวลาผ่านไปครึ่งชั่วโมงแล้วก็ได้เนาะครับ ก็เลยรู้สึกว่าเอ่อมันก็เป็นไม่แน่ใจเนาะว่าแบบเราอะใช้เวลาบริหาร resource เวลาเราได้ได้อย่างมีประสิทธิภาพจริงหรือเปล่านะครับ ก็เลยอยากจะมา reflect ตัวเองแล้วก็แชร์สิ่งที่ได้เรียนรู้มาด้วย อ่ะ แล้วก็จริงๆ ถ้าผมพูดเสริมเนี่ย จริงๆ คลิปแรกของผมที่พูดถึงเรื่อง สาม ทักษะที่สำคัญเนี่ย มันก็จะมี แก่นที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของเวลาเหมือนกันทั้งหมดเลยเนาะ ไม่ว่าจะเป็น เอ่อ ทักษะการ บริหารจัดการเรื่องการเงิน อันนี้ก็จะเป็นทำยังไงให้เราสามารถเขาเรียกว่าไงดี มีเวลในระยะยาวได้นะครับ หรือว่าจะเป็นเรื่องของการสื่อสารเนี่ยที่ทำยังไงให้ถ้าเราสื่อสารเนี่ยมีประสิทธิภาพเนี่ยมันก็จะทำให้ทั้งผู้ฟังแล้วก็ทางของผู้พูดเนี่ย ประหยัดเวลาไปได้นะครับ รวมถึงทักษะในการตั้งคำถามเนี่ยถ้าเราตั้งคำถามได้ดี เราก็จะสามารถประหยัดเวลาไปได้พอสมควรเลยอ่าอันนี้อันนี้ไม่เป็นไม่จะเป็นเฉพาะสำหรับของรายเป็นบุคคลเนาะเป็นของระดับบริษัทหรือของประเทศด้วยเหมือนกัน ทุกอย่างมีเวลาเท่ากันหมด ทั้งระดับบุคคล ระดับบริษัท หรือระดับประเทศนะครับ อ่ะเดี๋ยวประเด็นของบริษัทกับประเทศเดี๋ยวผมอาจจะขอหยิบยกไปพูดในคลิปอื่นนะครับอ่ะทีนี้เรื่องของ การบริหารจัดการเวลาเนี่ยวันนี้ผมอาจจะขอพูดเป็นสาม step สั้นๆเนาะอันแรกเลยก็คือเรื่องของการตั้งเป้าหมายหรือตั้ง goal อันที่สองคือการ execute หรือการทำทำ ตาม goal ที่วางวางไว้ แล้วก็อันที่สามเนี่ยคือการเอามา reflect มาทบทวนนะครับ อ่าเริ่มจากอันแรกเลยเนาะการตั้ง goal เนี่ยก็มันคือการบริหารเวลาในปัจจุบันรวมถึงวางแผนในอนาคตแหละนะครับเอ่อตั้งเป้าหมายเนี่ย พูดง่ายๆคือยกตัวอย่างเนาะอย่างเช่นแบบมันอาจจะเป็นเป้าหมายระยะยาวก็ได้อย่างเช่นว่าปีนี้เราอยากจะ achieve อะไรบ้าง เราอยากจะทำอะไรให้สำเร็จบ้าง หรือว่าอาจจะเป็น goal ระยะสั้นๆ อย่างเช่นแบบในวันนี้เราจะทำอะไร หรือว่าในสัปดาห์หนึ่งเราอยากจะทำอะไรให้มันสำเร็จบ้างนะครับ ยกตัวอย่างขอพูดเสริมอาจจะเป็นแบบเป็น routine ก็ได้ หรืออาจจะเป็นอันที่มันเป็นแบบเอ่อเหมือน one time event หรือทำครั้งเดียวแล้วจบไปเลยก็ได้เนาะอย่างเช่นอ่ะผมยกตัวอย่างอันที่เป็น routine เนี่ย อาจจะเป็น ในสัปดาห์หนึ่งเราอยากจะออกกำลังกายสักสองชั่วโมง อะไรประมาณนี้ หรือถ้าเป็น one time event เนี่ยเราอาจจะมองว่าอ่ะเราอยากจะเก็บเงินให้ได้อ่าสมมติ หนึ่งแสน บาทเพื่อไป อ่าเที่ยวต่างประเทศในในปีหน้าอะไรเงี้ยครับอ่ะสมมตินะอันนี้ก็เป็นแบบเราตั้งจะตั้งเป้าจะเก็บเงิน หนึ่งแสน บาทภายในหกเดือนหรืออะไรอย่างนี้แล้วแต่อันนี้ก็เป็นการตั้งตั้งตัวอย่างการตั้งเป้าหมายนะครับซึ่ง เอ่อหลักเกณฑ์เนี่ยมันก็คงมีเยอะแหละแต่สิ่งที่ผมอยากจะมาแชร์เป็นเหมือนข้อผิดพลาดของตัวเองแล้วกันเนาะก็คือ อย่าตั้ง goal ที่มันยากเกินไปเนาะครับอืม เพราะว่ายกตัวอย่างเช่น สมัยก่อนผมตั้งเป็นแบบอยากจะออกกำลังกายเนาะเหมือนตอนนั้นอ่านหนังสือมาโอ้รู้สึกอยากอยากออกกำลังกาย ก็ตั้งไว้เลยสัปดาห์หนึ่งอยากวิ่งให้ได้สักห้าชั่วโมงสี่ชั่วโมงห้าชั่วโมงเนี่ยตั้งไปปรากฏว่า เอ่อเวลามันไม่มีเนาะอ่าบางคนอาจจะมีเวลาไปวิ่งแต่ว่าอย่างของผมเนี่ยบางทีแบบมีงานประจำแล้วก็มีเรียนต่อป.โทอะไรอย่างงี้ด้วยมันก็เลยค่อนข้างยุ่งในในช่วงที่ผ่านมาก็เลยไม่ได้ทำพอมันทำไม่สำเร็จแล้วมันเราเห็นว่าเราทำมันไม่ achieve ตามเป้าอ่ะมันก็เลยแบบเหมือนหมดกำลังใจเนาะแล้วก็แบบบางสัปดาห์ก็คือไม่ได้ทำเลยทีนี้ผมก็เลยลองอ่ะเอาใหม่เอาตั้งเป้าหมายที่มันแบบ พอจะทำได้ก่อนเช่นแบบอ่ะเริ่มมาชั่วโมงครึ่งสัปดาห์นึงวิ่งชั่วโมงครึ่งซึ่งมันก็พอเป็นไปได้นะครับก็เอ่ ออย่างสมมติอ่ะยกตัวอย่างแบบสามวันวันละครึ่งชั่วโมงเนี่ยมันก็มันก็ทำได้นะครับอ่ะพอพอผมเริ่มทำตรงนี้ได้แล้วเราค่อยอาจจะมันมันจะมีกำลังใจเนาะเราเห็นแบบ goal ที่เราตั้งไว้เนี่ยมันแบบ unlock มันก็จะแบบสามารถขยับเป้าหมายเราให้มันเยอะขึ้นสูงขึ้นได้อืมอันนี้เป็นตัวอย่าง โดยที่เอ่อเรื่องของ goal เนี่ยผมอาจจะพูดเสริมนิดนึงแล้วกันว่าเราควรตั้ง goal ที่เกี่ยวข้องกับอะไรบ้างล่ะอ่านี่พูดถึงเรื่องอนาคตเนาะซึ่งผมจะพูดถึงเรื่องของเวลาของเราเนี่ยทำยังไงเราถึงจะมีเวลาที่นานขึ้น แล้วก็เวลานั้นนะมีคุณภาพด้วยอ่าใช่ไหมเพราะว่าเวลาทุกคนเนี่ยมีเท่ากันทำยังไงเราถึงจะมีเวลาที่นานกว่าคนอื่น แล้วก็มีคุณภาพกว่าคนอื่นอ่ะมันก็จะแบ่งเป็นสองประเด็นเนาะก็คือทำไงให้อายุยืนใช่ไหมก็อันนี้เรื่องของสุขภาพกับสองคือทำให้มันมีคุณภาพด้วย อันนี้ก็เป็นเรื่องสุขภาพเหมือนกัน แล้วก็เรื่องของ wealth เนาะดูแลการเงินของเราให้มันแบบสบายในวัยเกษียณอืมซึ่งเรื่องของสุขภาพเนี่ยที่ผมพูดถึงว่าเออทำไงให้มันมันมีคุณภาพด้วยเนี่ยก็คือเราไม่อยากเป็นผู้สูงอายุที่แบบติดเตียงถูกไหมแบบสมมติอายุหกสิบเจ็ดสิบแล้วแบบนอนติดเตียง เทียบกับเรายังสามารถเอาไปใช้ชีวิตต่อได้ไปทำกิจกรรมที่เราชอบที่เรารักได้เนี่ยเราก็อยากจะเป็นแบบนั้นมากกว่า ซึ่งตรงเนี้ยมันมันเป็นคอนเซปต์ของหนังสือเล่มหนึ่งที่ผมลองอ่านมาเนาะก็ค่อนข้างดีเลย ชื่อว่า Outlive หรือ Outlive เนี่ยแหละเออเล่มเขียวๆมีแปลไทยด้วย ลองไปหาอ่านเพิ่มเติมได้เนาะครับ แล้วก็ถ้าเป็นเรื่องของการเงินเนี่ยทำยังไงให้เราสามารถเกษียณมีเงินไม่ต้องไปลำบากลูกหลานเราเนาะสามารถใช้ชีวิตวัยเกษียณได้อย่างมี มีความสุข ก็ หนังสือการเงินเนี่ยหรือว่าพวก YouTube ต่างๆเนี่ยโอ้โหมีสอนเยอะเลย แต่ผมอาจจะขอเริ่มพื้นฐานจากหนังสือชื่อ The Psychology of Money เล่มนี้ก็พูดถึงเรื่องหลักการของการเงินที่ค่อนข้างดีเนาะก็สามารถลองไปหาอ่านได้นะครับ อ่ะอันนี้จบไปเนาะเรื่องของการตั้งเป้าหมายสองเนี่ยเรื่องของการ execute ทำยังไงให้มันทำตามเป้าหมายได้ เอ่อจริงๆเนี่ยผมแบ่งเป็นสองอันแล้วกันก็คืออันหนึงเนี่ยอาจจะ visualize ออกมาเนาะเป็นแบบเหมือนให้เราเห็นนะว่าวางแผนจะทำอะไรบ้าง แล้วอันที่สองคือทำให้มันเป็น เอ่อ habit เป็นนิสัยนะในกรณีของพวก goal ที่มันเราอยากให้มันเป็น recurring อะเนาะ อ่าซึ่งอันแรกเนี่ยเรื่องการวางแผนตารางเวลาเนี่ยอันนี้ก็เอ่อผมจะพยายามบอกทุกคนว่าไม่อยากให้เราใช้สมองของเราเนี่ยในการจดจำเอ่อสิ่งต่างๆว่าแบบอ่ะสมมติสมมติผมตั้งเป้าว่าอยากจะวิ่งสัปดาห์หนึ่งชั่วโมงครึ่งเนี่ยสัปดาห์นี้ผมวิ่งไปครบหรือยังเออจำไม่ได้อะไรเงี้ยก็ไม่ได้อยากให้แบบใช้สมองเราจำเนาะแต่ว่าเอ่อสมัยนี้มันมีหนังสือมีสมุดบางคนอาจจะใช้เป็น planner หรือใช้เป็นแบบแอปในสมาร์ทโฟนก็ได้มันมันช่วยทำให้เราแทนที่เราจะไปจำ detail พวกนั้นเนี่ยเราให้มันมีสิ่งที่เป็นเครื่องมือหรือ tools เนี่ยช่วยเราตรงนั้น แล้วเราเอาเวลาของเราเนี่ยไปโฟกัสอย่างอื่นดีกว่านะครับอ่าอันเนี้ยแต่ผมยังแนะนำเนาะว่าอยากให้มันมีเครื่องมือจะเป็นสมุดหรือจะเป็นสมาร์ทโฟนแอปอะไรก็ได้ช่วยช่วยในการอ่า track ของเราว่าตอนนี้เราทำเอ่อไปตามเป้าใกล้ถึงเป้าเราแล้วหรือยัง ซึ่งถ้าเป็นกรณีของเป้าหมายที่เราอยากให้มันเป็น habit เนี่ยอันเนี้ยผมแนะนำการหนังสือเรื่อง Atomic Habit ดีมากเลยที่ทำให้เราแบบ รู้ว่าทำยังไงเราถึงอยากจะสามารถทำนิสัยนิสัยหนึ่งเนี่ยให้เป็น routine ได้หรือเราสามารถเลิกทำนิสัยที่เราไม่อยากให้เราทำได้อ่าอย่างเช่นแบบเราไม่อยากกินน้ำอัดลมเราไม่อยากกินขนมของหวานเยอะตอนดึกหรืออะไรเงี้ยหรือเราอยากจะลดแอลกอฮอล์เออเราทำยังไงหรือว่าเราอยากทำอะไรให้อย่างให้เป็นนิสัยอย่างเช่นเราอยากจะแบบเอ่อกินน้ำให้มันแบบวันละสองลิตรหรือเราอยากจะออกกำลังกายอย่างน้อยสัปดาห์หนึ่งสองชั่วโมงอะไรเงี้ยครับทำยังไงให้พวกนี้มันสามารถทำเป็นนิสัยได้แนะนำหนังสือ Atomic Habit อ่าดีมากนะครับ อืมส่วนเรื่องของการทำเป็น planner เนี่ยจริงๆแต่ละคนก็มีสไตล์ที่แตกแตกต่างกันเนาะแต่ว่าส่วนตัวเนี่ยตอนผมวางแผนน่ะผมจะพยายามวาดลงในกระดาษหรือสมุดอะไรก็ได้อะแบบพอเราเอาสิ่งที่เราคิดในหัวเนี่ยบางทีเราคิดในหัวอะมันมันมันอยู่ในหัวเนาะมันไม่มันแบบไม่ visualize ออกมา เราเอาสมุด เอ สี่ หรืออะไรก็ได้อะเป็นแค่ planner ไม่ไม่ไม่ต้องยากก็ได้เนี่ยอย่างเงี้ยผมก็แบบมานั่งวางแผนเขียนว่าในแต่ละสัปดาห์หรือแต่ละเดือนเนี่ยเราเรามีแผนที่จะทำอะไรหรือ goal อะไรบ้างนะครับ แล้วก็เรื่องของการ execute ในปัจจุบันเนี่ยผมนอกจากไอ้ที่เราตั้งไปแล้วเนี่ยอาจจะแนะนำว่าอาจจะต้องมีแบบเอ่อให้เวลากับอะไรที่เป็น experience เนี่ยดีเอ่อ ให้มูลค่ามันหน่อยเนาะเพราะว่าอย่างที่ เอ่อทราบกันเนาะว่าเวลามันมันย้อนกลับไม่ได้แล้วมันก็มีค่าเท่ากันของเอ่อเขาเรียกว่าเวลาทุกคนมีมีมีเท่ากันนะครับเพราะงั้นเนี่ยเรื่องของการเอ่อใช้เวลากับคนที่เรารักหรือว่าเรื่องของการ ทำ experience ต่างๆเนี่ยมันมันอาจจะมีมูลค่าอย่างเช่นแบบการออกไปต่างประเทศหรืออาจจะไปแบบไปสกีหรือไปทำอะไรบางอย่างที่เรายังไม่เคยทำเนาะครับก็คิดว่าพวกนี้ก็ลองลองดูว่าไหนที่มันเหมาะกับเราส่วนอันสุดท้ายเลยก็คือการ reflection เนาะ reflection เนี่ยอันนี้เหมือนจะดู เรียนรู้จากอดีตอ่ะก็คือเอาสิ่งที่เราตั้ง goal ของเราเนี่ยมาดูว่าเราทำไปได้หรือทำไม่ได้แล้วมัน เพราะถ้าทำไม่ได้เพราะอะไรหรือถ้าทำได้เนี่ยเออมันได้เพราะอะไรคือถ้าเรามาเอามาดูเรามาเรียนรู้เนี่ยคือมันอาจจะไม่ต้องทำบ่อยแต่ว่าอาจจะต้องมีการเซตเอาไว้สักหน่อยเนาะเหมือนกับการทำแบบพอร์ตลงทุนพวกนี้มันก็ต้องมีการมา revisit พอร์ตของเราเนาะว่ามันแบบได้ตามเป้าหรือเปล่ามันแพ้ตลาดไหมมันขาดทุนหรือกำไรเพราะอะไร นะครับ อันนี้ก็เหมือนกันเลยครับ เรื่องของแบบพวกการทำ time management พวกเนี้ยเป้าที่เราตั้งไว้ตอนแรกอ่ะมันดีหรือเปล่า หรือว่ามันมันต้องปรับเป้าไหม หรือถ้าเป้ามันดีแล้วเนี่ยเรา execute ไม่สำเร็จเพราะอะไรเนาะก็เป็นบทเรียนให้เราสามารถเรียนรู้ไปปรับได้ในอนาคตอ่ะอันนี้ก็จะเป็นเรื่อง time management สาม ข้อหลักๆที่ผมได้เรียนรู้มาในปีนี้นะครับ ก็หวังว่าปี สองพันยี่สิบหก จะเป็นปีที่ดีสำหรับเราทุกๆคนนะครับ โอเค สวัสดีครับ